เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเบิงเกี่ยวกับเรื่องของผ้าไหมกันแน่จากพระราชสวนีและเงินก้อนแรกของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่พระราชทานจึงเกิดเป็นโรงทอจันโสมา ที่บ้านท่าสว่าง ที่มีการผลิตผ้ายกทองรูปแบบราชสำนักไทยโบราณ ซึ่งสิเป็นจังไดติดตามจากรายงานนี้ค่ะ
กลุ่มทอผ้าไหมยกทองโบราณจันโสมา บ้านท่าสว่าง จังหวัดสุรินทร์ มีชื่อเสียงด้านการทอผ้าในระดับประเทศ มีอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทย ครูศิลป์ของแผ่นดิน ผู้ริเริ่มกลุ่ม โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักพระราชวัง และมูลนิธิสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในการอนุรักษ์และฟื้นฟูผ้ายกทองชั้นสูง แบบราชสำนักไทยโบราณ จุดเด่นคือการนำใยไหมเส้นเล็กละเอียดมาย้อมสีธรรมชาติ ด้วยเทคนิคโบราณผสมผสานกับการออกแบบลวดลายที่วิจิตรเหมือนในอดีตเช่น ลายเทพพนม ลายหิ่งห้อยชมสวน ลายก้านขนเต้นรำ ลายครุฑยุดนาฏและผสานกับผ้าลายพื้นเมืองสุรินทร์คือลายอัมปรม ลายสาคู ลายสมอ ลายละเบิก ลายลูกแก้ว ด้วยการใช้เส้นไหมกระไหลทอง ปั่นควบกับเส้นไหมถักทอเป็นผ้าไหมอันวิจิตรงดงาม
การออกแบบลวดลายของท่านอาจารย์วีรธรรมนะคะ ก็จะบ่งบอกถึงเอกลักษณ์เฉพาะตัวของศิลปินเองนะคะ ซึ่งท่านออกแบบลวดลายออกมาให้เป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่ง ในการวางโครงสีต่างๆเนี่ยค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะนำไปเก็บสะสมเป็นสมบัติ ส่วนตัวหรือไม่ก็เอาไปโชว์บางท่านก็จะเอาไปนุ่งตามงานพิธีต่างๆเนี่ยค่ะ อย่างงานแต่ง
สำหรับการทอผ้าไหมยกทองในแต่ละผืนนั้น ต้องใช้ตะกอในการทอถึง 1,416 ตะกอ และใช้คนทอในครั้งเดียวกันถึง 4 คน ในแต่ละวันจะทอผ้าได้แค่ความยาว 4-5 เซนติเมตรต่อผืนเท่านั้น ผู้ที่ชื่นชอบงานผ้าไหมชั้นดี คงไม่มีใครไม่รู้จักผ้าไหมยกทองโบราณระดับพรีเมียม จันโสมา ภูมิปัญญาที่ได้รับการสืบทอดต่อกันมานับแต่สมัยโบราณ เลื่องลือกันว่า ผ้าไหมยกทองโบราณบ้านท่าสว่างเป็นสินค้าประจำจังหวัดชื่อดังของสุรินทร์
บทบาทของททท.ที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวผ้าไหมเมืองสุรินทร์นะคะ เราก็จะมีแนวทางในการส่งเสริมเข้าร่วมกับงานประเพณี อย่างเช่น งานแสดงช้างนะคะ ก็มีการนำผ้าไหมไปตกแต่งบนหลังช้าง หรือว่างานแต่งงานบนหลังช้างอย่างนี้นะคะ งานตักบาตรบนหลังช้างก็มีนำผ้าไหมเข้าไปด้วย แล้วก็นอกจากนั้นเราก็ยังมีการแสดงแฟชั่นโชว์ภายในงานด้วยค่ะ
ทุกวันนี้นักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อย มุ่งหน้ามาเยี่ยมชมวิธีการทอผ้าไหม ลวดลายไทยด้วยกี่โบราณ ชมกรรมวิธีการย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติ นอกจากจะได้เข้าชมวิถีชาวบ้านและงานถักทออันเป็นเอกลักษณ์ของบ้านท่าสว่างแล้ว ยังมีแหล่งจำหน่ายผลิตภัณฑ์ฝีมือชาวบ้านโอท็อปที่ตลาดชุมชน นำเสนอสารพันงานทอผ้าไหม ตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าและข้าวของเครื่องใช้ที่ทำจากผ้าไหมคุณภาพดี ปัจจุบันบ้านท่าสว่างจึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งซื้อผ้าไหมขึ้นชื่อของเมืองสุรินทร์ อรุณเชิญทองถ่ายภาพ กิติชัยลำสมุทร ทีมข่าว NBT ภาคอีสาน รายงานจากจังหวัดสุรินทร์